ตั๊กแตน ชลดาประกาศรับสมัครคนขับรถสะดุดตาข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดังอย่างตั๊กแตน ชลดาประกาศรับสมัครคนขับรถสะดุดตาข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับตั๊กแตน ชลดาเป็นนักร้องเพลงและนักเต้นหญิงชาวไทย เข้าสู่วงการโดยผ่านการประกวด First Stage Show ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3และเธอนั้นก็เป็นนักร้องลูกทุ่งสุดกตัญญูอีกคนของเมืองไทย เมื่อก่อนหน้านี้เธอนั้นเซอร์ไพรส์2อาจารย์ผู้ปลูกปั้นอย่างวสุห้าวหาญยินศิลาแลง มอบเงิน2 ล้านก่อนขอดูแลตลอดชีวิตท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาชื่นชมอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดังอย่างตั๊กแตน ชลดาประกาศรับสมัครคนขับรถสะดุดตาข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านายโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารับสมัครคนขับรถผู้ชายเท่านั้น ย้ำว่าผู้ชายเท่านั้นตอนนี้มีคนโทรเข้ามาเยอะทำความเข้าใจตรงนี้นะคะใครเป็นคนสมัครคนนั้นโทรไม่ต้องให้พ่อให้แม่ให้ภรรยาให้แฟนโทรเด้อการจะมาเป็นคนขับรถนอกจากจะขับรถได้แล้วการสื่อสารก็สำคัญมากๆหากคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ทำงานร่วมกันไม่ได้ออฟฟิศ อยู่แถวคลอง3ขอคนที่สะดวกจริงๆเพราะเราไม่มีที่พักให้อ่านคุณสมบัติด้านล่างให้ชัดเจนถ้าคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ก็โทรมาโลด รับสมัครคนที่อยากร่วมงานกับตั๊กแตนประกาศด่วนรับสมัครคนขับรถ
คุณสมบัติ
ขับรถตู้รถเก๋งกระบะฟู้ดทรัครู้เส้นทางชำนาญเส้นทางย้ำ
รักรถดูแลรถได้ ไม่พูดมาก
คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วเป็นงานมีวินัยในการทำงานสูงไม่ดูดบุหรี่อายุไม่เกิน 45 ไม่ยุ่งเรื่องเจ้านายรับแต่ผู้ชายนะคะโทรด่วน 0996256354 คุณนภาพร พอปป้อนปากิ้งปากิ้งพอปป้อน PPBB พบพรภาคินตั๊กแตน ชลดาสำรอง